ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมหลุยส์ราเช่นเคยนะครับผม <coughs> วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft กันนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะเล่นนะฮะ ก็เล่นแต่เกมซัมบูซัมบี้ซัมบี้ซัมเบอร์ซัมเบอร์อะไรของเขาแต่ฮะ ก็ มาเลิกมาเลย มา skin เราต้องเป็น skin ไม่หายว่ะเผลอไปลบมันนะ เอา skin อะไร ตัว skin อยู่นะ skin บ้าอมยิ้มฮะ เซิร์ฟเวอร์ผมจะสร้างใหม่นะ เพราะว่า ผมไป ตกลงกับเพื่อนว่าถ้าใครสร้างบ้านสวยกว่ากันต้องลบเซิร์ฟทิ้ง ผมไม่ได้ตกลงกันมาเลย มันผมลบไปละ หมดเซิร์ฟเวอร์กันนะครับ ก็เอ้ยเอานี่ดิ ผมจะมาสร้างบ้านกันนะครับ จะมาสอนสร้างบ้านกันนะ ไปเริ่มกันเลยนะครับ แต่ผมจะไม่เอาเสียงเพลงนะครับ เอาอย่างเงี้ยแหละ เอาพูดนี่แหละนะ มันจะได้ยิน เอาเพลงเดี๋ยว อย่างแรกนะคะให้คุณเตรียม ไม้หนึ่งท่อน แล้วก็ เอาต่อวะ อันนี้ครับเดี๋ยว อันนี้ครับใช่ไหมครับ แล้วก็เตรียม บันได อัน ไหนวะ อันนี้ใช่ไหมครับ คุณก็สร้างไปเลยครับ สร้างแบบเป็นประตูนะอย่างเช่นนี้นะ ตึ๊กตึ๊กสร้างไปเลยครับ แค่นี้พอใช่ไหมครับ คุณก็แล้วแต่คนจะเอาเท่าไหร่แล้วแต่คนพื้นกว้างนะฮะ ผมจะเอาเท่านี้พอนะ ตึ๊ก ไม่ต้องทำตามผมก็ได้ เอ๊ะเดี๋ยวเท่ากันปะเท่ากันปะ เท่าปะ เท่าปะเนี่ย เท่ามั้ง เท่าแล้วเท่าแล้วเท่าแล้ว ขออภัยนะครับ โอ้ย ตึ๊กตึ๊กผมคิดเองนะเนี่ย ใช่ไหมครับ อุ้ยหาเอ้ย งั้นก็ไม่เป็นไรนะทำไปเลย ถ้ามันตรงไม่เท่ากันเราก็ทำได้แต่เรานะฮะเราจะคิดกัน ยากกว่าเราเยอะอย่างนี้ตัดนิดนึงฮะ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ <coughs> นี่ครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ คุณก็ทำนี้เลยครับ คุณก็หากระจกมาหนึ่งอันลืมกระจกนะครับ ขออภัยด้วย นะครับ ก็ใครดูก็อย่าว่ากันนะฮะ ดูกันเยอะๆนะครับ กดไลค์สัก10ไลค์พอ ไม่ต้องกดเยอะก็ได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมไม่ได้ไลค์สักอันเลยนะครับ ก็ขอจากท่านผู้ชมเนี่ยแหละนะครับ ก็ต้องสร้างบ้านเยอะๆนะครับ เพราะว่าเราจะต้องไปแข่งขันกับเขาอีก นี่นะ อย่างนี้เลยนะ นี่ อย่างนี้เลย นี่นะฮะ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ คุณก็ อันนี้เลยตามด้วย เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวผมก็จะอันนั้นเลยใช่ไหมครับผมจะทำหลังคาเลย หลังคา ไม่ได้เป็นหลังคาแบบมันเรียบๆนะครับมันจะเป็นหลังคาแบบเหมือนบ้าน NPC อ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะ ผมเคยทำอยู่ ผมชอบสร้างบ้านมากครับบอกตรง นี่ใช่ไหมครับคุณจะได้หน้าต่างใช่ไหมครับ คุณก็ขุดดินไปครับ ขุดจนให้มันเหลือแต่ ดินอย่างเงี้ยดินอย่างเงี้ยเห็นปะ ขุดไปอ่ะขุดไปอ่ะ มาเริ่มกันเลย ชิบชิบ ชิบชิบชิบนี่คือการสอนสร้างบ้านกันนะครับแต่ง่ายๆนะไม่ต้องยุ่งยาก เดี๋ยวถ้าผมมีเวลาว่างคุณก็คอมเมนต์เลยนะฮะถ้ามีเวลาว่างผมจะมาสอนอีกนะ คอมเมนต์นะครับถ้าคุณอยากให้ผมเล่นอะไร แล้วก็ เดี๋ยวผมจะฉลอง sub เลยนะฮะถ้า170นะฮะถ้าผมได้ผมจะฉลองเลยนะฮะแต่ผมจะคิดดูก่อนจะฉลองอะไร นะครับ คุณก็คอมเมนต์ใต้ล่างนะครับว่าจะฉลองอะไรให้ผมนะ หรือโปรโมทช่องหรือจะ intro แล้วแต่นะฮะ intro อย่าทำเยอะแล้วไม่ต้องละ สกิซีดีอาจจะก็ได้นะ เฮ้ยไม่ซีดีดิ เดี๋ยวนะขออภัยนะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่นะครับ นี่เราก็ทำนี้กันเลยนะครับผมก็ ต่อไปดีแม่ง คันว่ะยุงกัดนะครับขออภัยดี โอ้ยกัดเจ็บ ชอบกัดจังวะ ยุงเยอะมากเลย บ้านใครยุงเยอะก็ หาอะไรมาทากันนะครับเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องเป็นไข้เลือดออกเหมือน บอริสดีนะฮะ โอเค ปึ๊บนี่ใช่ไหมครับเสร็จแล้วใช่ไหมครับ คุณก็เอาประตูมาวางเอาประตูก็ได้ ตามของคุณเลยนะครับผมจะเอาประตูแบบธรรมดา นี่นะฮะแล้วแต่คุณจะเอาประตูไหนก็แล้วแต่คุณพอจะอย่างนี้นะครับ นี่เลยนะครับผมก็อย่างนี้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 เลยใช่ไหมครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับคุณก็ทำหลังคาเลย แต่หลังคาก็ธรรมดาเนี่ยที่คุณทำเนี่ยแหละทำเรียบๆนะฮะ หรือจะตอบเองก็ได้แต่ผมจะทำอย่างนี้นะครับบ้านติดเตียงหนึ่งนะฮะต้อง ผมจะไม่ทำบ้านชั้นสูงนะฮะเพื่อไม่รู้เป็นไรไม่ค่อยชอบ เพราะว่าพวกไอ้นั่นมันจะเข้ามาง่ายนะครับพวก creeper นะ ผมเคยทำอยู่นะบ้านที่มันสูงๆอ่ะแล้วเอามีบันไดอ่ะ มันขึ้นมาได้ครับบอกตรงนะ ชึบนี่นะแล้วก็ เดี๋ยวผมจะสร้างต่อไปนะครับ สร้างไปเรื่อยจนกว่า ผมจะทำไปเรื่อยแหละผมจะทำให้ซับไปเยอะนะฮะ สู้ต่อไปนะอย่าท้อนะ ก็นี้ใช่ไหมครับคุณก็เสร็จแล้วใช่ไหมครับ นี่เลยครับ นี่มาทำไมแล้วแต่ นะครับมาเข้าตัวนี้กันเลยนะครับ ต้องดูให้ดีนะครับอันนี้ต้องดูให้ดี หรือว่าเราดูก็ได้นี่หนึ่ง นี่ใช่ไหม นี่เลยนี่ เคยทำไหมฮะ อย่างนี้ใช่ไหมฮะเห็นได้บ้านเอซีมันจะทำนี้ใช่ไหม ก็ทำนี้ไปเลยนะครับ ชึบ ชึบชึบเลยนะครับใช่ไหม อย่างนี้แหละใช่แหละ อันนี้แหละใช่เลย <coughs> ถูกแล้วถูกแล้ว ชึบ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 นี่แหละนี่แหละใช่เลย สุดท้ายคุณก็มาต่อตัวนี้อีกใช่ไหมครับอย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่งเสร็จเลยใช่ไหม อย่าเพิ่งเสร็จแล้วนะครับต้องนี้นี่นี่นี่ เอ๊ะ ถูกแล้วเมื่อกี้ ถูกแล้วนี่นะนี่นี่นะ เอ้ย เอ้ย นี่นะ มานี่คว่ำเลยนะ แค่นี้นะครับคุณก็จะได้ใช่ไหม ผมก็ทำนี้เลยอย่างนี้ อย่างนี้ทำไปเรื่อยๆนะครับอย่ารีบนะฮะไม่งั้นมันจะเป็นเหมือนผม แม่งกิ้งไง ชึบ ชึบ ชึบอาจ จะดูแบบกากๆนะฮะ แต่ก็ไม่กากเท่าไหร่หรอก <laughs> นะ มันก็สวยนะมันก็ไม่ได้แย่มากแค่ไหนเนี่ยเห็นปะ มันสวยไหมฮะ มันก็สวยอะแต่นี่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ คุณจะต่อเติมบ้านคุณแล้วแต่คุณฮะ อะไรก็ได้นะนี่ทำนี้ไปนะฮะ เสร็จแล้วใช่ไหมครับคุณก็วางตรงนี้เลยนะ ทำไมทำตั้งแต่ที่นั่นก่อนวะ ผมชอบรีบนะผมคนขี้รีบมากเลย <coughs> เดี๋ยวตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้แหละปึ๊ก แล้วแต่คุณจะต่อเติมแล้วก็แต่คุณอะเอาง่ายอย่างเช่นผมจำนี้ใช่ไหม ครับเสร็จแล้วใช่ไหมครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้ผมก็ลาก่อนนะครับบ๊ายบายคลิปหน้าผมจะทำต่อไปนะครับ